สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาถักดอกคริสต์มาสนะคะเอาไว้ตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะจะเป็นมินินะคะ เป็นขนาดเล็กนะคะมินิ ไซส์เล็กๆนะคะ ประมาณฝ่ามือได้นะคะ ลักษณะนี้ วิธีถักก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆจะถักเป็นสีชมพูก็ได้นะคะสีขาวก็ได้ หรือจะถักสีแดงอย่างปุ๊กก็ได้นะคะสีแดงกับสีเขียว ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะมีไหมพรมปุ๊กใช้เป็นไหมพรม DK อะคริลิกนะคะจะมีสีเขียว แล้วก็สีแดงสีแดงเพื่อนๆจะใช้เป็นเฉดไหนก็ได้นะคะ สีเข้มหรืออ่อนก็ได้ เทียนไขกับไฟแช็กนะคะ เข็มปุ๊กใช้เป็นเบอร์ 1.5 mm นะคะเพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามลักษณะไหมพรมหรือความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ลวดปุ๊กใช้2ขนาดนะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ 0.3 มาไว้ถักกับตัวกลีบนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 1.0 หรือจะใช้เป็นเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะเอาไว้ประกอบ ฟอร์เทปนะคะปุ๊กใช้3สีนะคะสีแดงสีเหลืองสีเขียวหรือเพื่อนๆจะใช้แค่สีแดงกับสีเขียวก็ได้นะคะ แล้วก็ ที่หนีบผมนะคะ ใน1ปุ๊กขอเรียกเป็น1ดอกนะคะ1ดอกจะมี3ชั้นนะคะที่ปุ๊กทำ จะมีกลีบ A นะคะ A B C นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้1ชั้นเพื่อนๆจะใช้เป็นกี่กลีบก็ได้นะคะอันนี้1ชั้นปุ๊กใช้ประมาณ3กลีบถึง4กลีบนะคะ ลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะมาถักกลีบ A กันก่อนนะคะ กลีบ A นะคะขึ้นโซ่8วิธีถักไม่ยุ่งยากนะคะ ขึ้นโซ่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8พอถักโซ่8แล้วนะคะให้เพื่อนๆถัก X นะคะ ในหลักแรก ถัก T ในหลักต่อมา ถัก F นะคะ ไปทั้งหมด3หลัก 1 2 3นะคะ พอถัก X นะคะครบ3หลักแล้วให้เราถัก T นะคะ1หลัก หลักสุดท้ายนะคะตรงนี้ถัก C เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ลวดนะคะให้เพื่อนๆตัดลวดยาวไว้นะคะ เอาไว้เผื่อประกอบ เพื่อนๆจะถักโซ่หนึ่งแล้วค่อยใส่ลวดหรือจะใส่ลวดก่อนแล้วค่อยถักโซ่หนึ่งก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วพอเราขึ้นโซ่หนึ่งแล้วให้เราถักทีนะคะไปทั้งหมดนะคะ ถักทีไปทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4นะคะพอถักทีนะคะครบ4หลักแล้วให้เราถัก x นะคะไปทั้งหมด2หลัก ถัก x นะคะ2หลัก 1 2เสร็จแล้วนะคะ ตรงด้านบนตรงนี้นะคะเราต้องการให้เขาแหลมนะคะ ถัก 1x ถักที่ลงในหลักเดิม โซ่1 2 3ถัก C ในโซ่ที่2นะคะ ถัก x ในโซ่ที่1แล้วเราจะถัก x นะคะในหลักที่เราถัก T นะคะ แทงหัวเข็มลักษณะนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมออกมา แล้วก็ถัก x แล้วก็ถัก x นะคะลงในหลักเดิม จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถัก x 2หลัก 1 2แล้วก็ถัก T 4หลัก 1 2 3 4นะคะ เสร็จแล้วให้จัดนะคะให้เขาเท่ากันนะคะถ้าเขาเบี้ยวเราก็จัด พอเสร็จแล้วถัก C นะคะ ในหลักแรก ให้เราใช้ไหมนะคะพันลงมานะคะ ความยาวพอสมควรนะคะ กลีบ A นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเบี้ยวเราก็จัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ให้เราถักทั้งหมดนะคะ 3-4 กลีบนะคะ ต่อ1ชั้น ต่อมากลีบ B นะคะ กลีบ B ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ 11 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 พอถักโซ่ครบ 11 แล้วนะคะ ให้เราถัก X นะคะ ในหลักแรก ถัก T หลักต่อมา แล้วก็ถัก F นะคะ ไปทั้งหมด 6 หลัก 1 2 3 4 5 6 หลักต่อมาให้ถัก T หลักสุดท้ายนะคะ ถัก C จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ลวดนะคะ อย่างที่ปุ๊กบอกนะคะ เพื่อนๆจะขึ้นโซ่1ก่อน แล้วค่อยใส่ลวด หรือใส่ลวดแล้วก็ขึ้นโซ่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่1ให้เพื่อนๆถักทีนะคะ ไปทั้งหมด7หลัก 1 2 3 4 5 6 7นะคะ พอถักทีครบ7หลักแล้วให้เราถัก x นะคะ2หลัก 1 2หลักตรงนี้นะคะตรงปลายงานนะคะเหมือนเดิม ถัก 1x ถัก T ลงในหลักเดิม โซ่3 1 2 3ถัก C ในโซ่ที่2ถัก X ในโซ่ที่1แล้วก็ถัก X ตรงหลัก T นะคะ ถัก X ลงในหลักเดิม ถัก X นะคะ2หลัก 1 2ถัก T ทั้งหมดนะคะ7หลัก 1 2 3 4 5 6 7นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะพอเสร็จแล้วก็ถัก C นะคะในหลักแรก เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไหมพัน ถักอย่างนี้นะคะทั้งหมด4กลีบนะคะ กลีบ B กลีบ C นะคะเราจะใช้สีเขียวนะคะ กลีบ C ให้ขึ้นโซ่14นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะคะ พอเสร็จแล้วให้เพื่อนๆถัก X หลักแรกนะคะหลักต่อมาถัก T แล้วก็หลักต่อมาถัก F แล้วก็ถักพอ2คอนะคะไปทั้งหมด7หลัก 1 2 3 4 5 6 7นะคะ พอถักพอ2คอนะคะครบ7หลักแล้ว หลักต่อมาให้เราถัก F หลักต่อมาถัก T หลักสุดท้ายถัก C นะคะ เสร็จแล้วใช้ลวดนะคะที่เราเตรียมไว้ ถักโซ่ก่อนแล้วค่อยใส่ลวดหรือใส่ลวดแล้วค่อย ถักโซ่ก็ได้นะคะ ใส่ลวดเสร็จขึ้นโซ่1นะคะ หลักแรกให้เราถัก T นะคะ ถัก T 2ครั้งในหลักเดียวกัน 1 2หลักต่อมาถัก T หลักต่อมาถัก T นะคะ2ครั้งในหลักเดียวกัน หลักต่อมาถัก T หลักต่อมาถัก T 2ครั้งในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะให้เราถัก T นะคะ ไปทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4พอถัก T ครบ4หลักให้เราถัก X ไปทั้งหมด3หลัก 1 2 3พอเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะตรงปลายเราต้องการให้เขาแหลม ถัก X แล้วก็ถัก T ลงไปในหลักเดิม โซ่1 2 3เสร็จแล้วถัก C นะคะ ในโซ่ที่2ถัก X ในโซ่ที่1แล้วก็ถัก X นะคะลงในหลัก T ถัก X ลงในหลักเดิม ถัก X ไปทั้งหมด3หลักนะคะ1 2 3แล้วก็ถัก T นะคะไปทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4หลักต่อมาถัก T นะคะ2ครั้งในหลักเดียวกัน 1 2หลักต่อมาถัก T หลักต่อมานะคะถัก T 2ครั้งในหลักเดียวกัน หลักต่อมาถัก T หลักต่อมาถัก T 2ครั้งในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะให้เราถัก C ในหลักแรก เสร็จแล้ว ให้ใช้ไหมนะคะพัน พอเราถัก เสร็จแล้วทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เทียนไขลนนะคะแล้วก็ใช้ที่หนีบผมหนีบนะคะ เดี๋ยวปุ๊กวอร์ม ไฟแช็กหมดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเข้ามาทำเกสรนะคะ เพื่อนๆถักเอาไว้ตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะวันปีใหม่ พอใช้เทียนไขลนเสร็จนะคะเราก็ใช้ที่หนีบผมนะคะ เหมือนกล้องไม่โฟกัสนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงปลายถ้าเราต้องการให้เขาแหลมนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะกับนิ้วชี้กดแล้วก็ดึงนะคะ กดแล้วก็ดึง จะได้ลักษณะนี้ ให้เราทำทุกกลีบนะคะ นะคะให้ปลายเขาแหลม เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำเกสรกันนะคะ เกสร ใช้ลวด 0.3 ที่เราถักตัวกลีบนะคะ ไม่ต้องตัดยาวนะคะ ปุ๊กจะใช้สีแดงนะคะ สีแดงพันก่อน พันลักษณะนี้นะคะ แล้วให้หักนะคะหักครึ่ง แล้วก็ใช้พันอีกสักรอบสองรอบนะคะ เสร็จแล้วตัด แล้วก็จะใช้สีเหลือง เพื่อนๆจะใช้สองสีก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องสามสีเหมือนปุ๊ก ให้เหลือสีแดงไว้ตรงกลางนะคะ พันสัก3รอบนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวนะคะ ให้โชว์ทุกสีนะคะ ให้เหลือสีเหลืองไว้นิดนึง ลักษณะนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำในลวดที่เราเตรียมไว้คือลวดเบอร์1นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะประกอบเป็น center นะคะ ตรงกลางเวลาเราประกอบตัวกลีบนะคะ เหมือนเดิมนะคะใช้สีแดง แล้วก็ สีเหลือง จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดลวดยาวไว้นะคะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ที่ปุ๊กตัดสั้นเพราะว่าเวลาประกอบ ถ้าตัดลวดยาว เดี๋ยวเขาจะเกิดเสียงนะคะ จะลักษณะนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมได้นะคะ เอาไว้ประกอบตัวเกสร ในหนึ่งก้านนะคะ เพื่อนๆจะประกอบกี่ชิ้นก็ได้นะคะ เกสร เพื่อนๆจะประกอบกี่ชิ้นก็ได้ อันนี้เดี๋ยวปุ๊บประกอบให้ดูสักประมาณ 6-7 ชิ้นนะคะ จับลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไหมที่เตรียมไว้นะคะ มัดนะคะ มัดลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้ฟอลเทปสีเขียวนะคะ ปิดไหมที่เราปิดได้ที่เรา ประกอบ ที่เราพันตัวเกสรนะคะ เสร็จแล้วให้เตรียมกลีบ A นะคะ เพื่อนๆจะใช้3กลีบ4กลีบก็ได้นะคะ ตอน1กิ่งนะคะ1กิ่ง1ก้าน ลักษณะนี้นะคะ ให้ใช้ฟอลเทปสีเขียวนะคะ ประกอบ อันนี้ปูประกอบ4ชิ้นนะคะ1ชั้น ลักษณะนี้นะคะ เพื่อจะถักเป็นสีชมพูก็ได้นะคะสีชมพูสีขาว ต่อมากลีบบีเวลาปุ๊กประกอบกลีบบีนะคะปุ๊กจะประกอบสับหว่างนะคะ สับหว่างนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาชั้นที่3ใบนะคะ เหมือนเดิมประกอบสับหว่าง เพื่อนๆจะประกอบ มากกว่า3ชั้นก็ได้นะคะอันนี้ผู้ประกอบให้ดูคร่าวๆ3ชั้น ใช้ฟอลเลเทปนะคะพันจนสุดนะคะ ลวดจะได้ลักษณะนี้นะคะ ประมาณ4นิ้วนะคะ เพื่อนๆจะนำไปประกอบเป็นต้นก็ได้นะคะหรือจะประกอบลักษณะนี้นำมาเป็น ที่รัด ที่รอง เขาเรียกว่ารองจานก็ได้นะคะ หรือที่รัดช้อนกับส้อมก็ได้วันคริสต์มาสลักษณะนี้ ค่ะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ